กราบสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coins Channel นะครับในคลิปนี้ก็นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับในส่วนของ เหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับซึ่งมีราคาแพงแล้วก็มีราคาสูงนะครับมันก็จะมีในส่วนของลักษณะของเหรียญ ที่หายากแล้วก็ นะครับ เหรียญที่หาง่ายด้วยนะครับ สำหรับเหรียญที่หาง่ายๆก็คือเหรียญที่ อ่าผมได้นำมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญทั่วๆไปที่เขามี เขามีการเล่นหากันในตลาดนักสะสมเนี่ยที่น้อยเอามากๆเลยนะครับ ซึ่งนะครับเหรียญเหรียญนึงเนี่ยอาจจะ ถ้าเป็นสภาพแบบเน่าๆเก่าๆอาจจะไม่ได้มีราคาในตลาดนักสะสมด้วยนะครับ อย่างเช่นเหรียญเหรียญอย่างเหรียญเหรียญนี้นะครับ ราคามันต่ำนะครับผมแต่ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยๆสภาพใหม่ๆเนี่ยราคาในตลาดเนี่ยมันก็จะพุ่งสูงขึ้นนะครับทีนี้นะครับเรามาฟังรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนนะครับในส่วนของเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับรวงข้าวนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของลักษณะของเหรียญทางด้านหลังนะครับผม วงขอบเหรียญนะครับ ทางด้านซ้ายแล้วก็ขวามือนะครับจะขนาบไปด้วยอ่ารวงข้าวนะครับ อันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับผมพร้อมด้วยข้อความนะครับห้าสิบสตางค์นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของบล็อกนะครับบล็อกเดียวกับพวกบล็อกเหรียญครุฑนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ จะมีข้อความว่าประเทศไทยที่วงขอบเหรียญทางด้านซ้ายมือแล้วก็ขวามือนะครับว่ารัชกาลที่เก้านะครับอย่างที่ผมบอกไปเหรียญที่จะสามารถขายได้นะครับ แบบนี้ก็สามารถขายได้แต่ราคามันจะต่ำนะครับแต่ถ้าจะเป็นสภาพสวยๆสภาพใหม่ๆเนี่ยมันก็จะราคาแพงนะครับผม แล้วยิ่งถ้าใครที่มีแบบเป็นถุงนะครับจากกองกระสาบ ถุงถุงนึงนะครับมันจะมีอยู่ประมาณสองร้อยเหรียญนะครับ รับซื้อกันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่พัน เลยนะครับผม ก็ตกตกเหรียญเหรียญนึงนะครับถ้าแยกออกมาก็ประมาณสองร้อยเลยนะครับ อ่า สี่พัน โอเคนะครับส่วนใครที่มีแบบเก่าๆนะครับแต่มีหลายๆเหรียญนะครับก็เล่นๆกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ สามถึงสี่ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับผมซึ่งถ้าใครที่มีแล้วมีเยอะๆมีเป็นกองๆเนี่ยสามารถขายได้แน่นอนแล้วยิ่งถ้ามีแบบเป็นถุงจากกองกระสาบก็ยิ่งขายได้อย่างแน่นอนนะครับผมก็ดูให้ดีๆด้วยนะครับ มันจะมีในส่วนของพระเศียรเอียงพระเศียรกลับนะครับเยอะแยะเลยสำหรับเหรียญ ห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับผมซึ่งคุณสามารถติดต่อผมผ่านทาง ไลน์ แอดได้นะครับโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับคลิป อ่านี้นะครับผมใครที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวแบบนี้นะครับสามารถติดต่อ มาขายผมได้เลยนะครับโอเคนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ